ผ่านการรับรองแล้ว Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี ใช้ชิป Exynos หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ และ Dimensity หนึ่งพันแปดสิบ ให้จอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ มีชาร์จไว อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ล่าสุดทาง Samsung ก็เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่จากตระกูล A Series โดยล่าสุดได้มีข้อมูลที่น่าสนใจของรุ่น Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี ออกมาแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy A สามสี่ ห้า จี ที่มีรหัสโมเดลว่า เอส เอ็ม เอ สามสี่หก อี ดี เอส เอ็น ได้ผ่านการรับรองที่ประเทศอินเดียแล้ว เป็นสัญญาณยืนยันการเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ โดยคาดว่าจะใช้ชิปเซ็ต Exynos หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หรืออาจจะเป็น Dimensity หนึ่งพันแปดสิบ ให้หน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดห้า นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ รวมถึงเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปแล้วครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ